คืออะไรอ่ะ
กดสิกดกดกดสวยอ่ะพังนั่นแหละ กลับด้านดิ
กลับด้านแล้วใช้นิ้ว
เอาเอาหัวสีชมพู
อ๋อ
คือคือ
แค่นี้นะ What
ไม่คือถามว่าคนที่ไปดูเนี่ยอยากได้กันเอง
เอาเอาเขาให้
เราเคยตกปลามา
คำเตือน
เราจะหุ่นยนต์ข้างใน
พิเศษสำหรับเด็กสามปีขึ้นไป เขาลืมบอกอายุแบบหมดเขตอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมดแบบสิบห้าคนเลิกเล่นอ่ะเนี่ยสิบสามอ่ะ
อธิบายว่าหมดเขต
ไม่ต้องกดก็ได้มิ้น
เนี่ยทางอีโลก
พังแล้ว
พังแล้ว เนี่ยพังแล้วเล่นแบบ
น้องเล็กซื้อใหม่ซื้อใหม่ แพงไหม แพงไปอีก กินไม่ได้ด้วยอ่ะ
กินก็ได้นะ
เอ็มชอบกินขนมมันเนี่ย ที่เป็นแหวนอ่ะเคยกิน
อ๋อโรลลิ่งป๊อป
เออ
ชอบ
สิบบาท
ตาเป็นประกายมากเลย
อยากกินสีม่วงชอบมาก
พรุ่งนี้อายุบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนมา
มาลืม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 ทุกคนมาคนละวงอะไรเหรอ
ลิงป๊อป
น่ารัก
มาคนละมาคนละวง
เก็บละ ไม่เอามันเสียไม่ใช่หรอ
มีหุ่นยนต์อันนี้ก็เสียไม่เสียอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเล่น
ระวังระวังวัดกัน
เออ
รูใหญ่ไอ้นิ้วใหญ่เชียว รูจมูกไหมล่ะ เออ
จมูกหมายถึงจมูก
ไม่ว่าอะไรรูหู
ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
ผมนี่พูดมากนะคะขอพูดนิดนึง
ใครพูดใครวะ นี่ไงคนเดียวเลยเนี่ยพูดคนเดียวเลย
เออเอาของวางไว้ลูก มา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 
มิน มินมันลอกมินบ้าบ้าแล้ว
อะไรคนนี้
อันนี้คือ
โอ๊ย เพื่ออะไรใช่ปะ
ใครแก่พี่นิกสวยเหรอ
อ๋อนี่ไงถ้าโยงมาคือโยง กับข้างใน
ขอบคุณนะทุกคน เราเล่นไม่นั่งแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปคณะแล้ว แท็กซี่สิ
จะวิ่ง
เนี่ยรถมานี่คืออะไร เอ้าพี่มีชวนรถมาเหรอ กลับบ้านดีๆพี่ ชอบอ่ะขับรถดีๆพี่ขับรถดีๆ
เรามีหลักฐานอยู่ในคลิปแล้วจริงๆ
นี่ไง
ตัดได้อีกเลย เอาแค่ตอนนั้น
มารักกันมาก
ใจเย็นขนาดนั้นเลย
เย็นไหมล่ะ
หมาโหดเนาะ ขอป๋าหน่อย
ฝาไปไหน
ไม่ฝา
ก็ตุ่มว่าเป็นคนเปิดว่า
ถุงอยู่นี่เลย
แล้วนี่เปิดไว้ไม่ได้
เอ็มเอามาสองวันแล้วอ่ะยังไม่ได้เปิดเลย
เอาอะไรอ่ะ
เอามาฟังเพลงแต่ว่ามันไม่ได้เปิด
ตั้งแต่ว่าใครก็ฟังเพลง
มาเปิดเนื้ออะไรอย่างงี้ไง ซื้อให้หน่อย
ยังอีก
มือถือเปิดไม่ได้
มือถือเปิดไม่ได้
ยูเขาอยากได้เสื้อแท้ๆผมเปิดเองเนาะได้อยู่
ยังอีก
มีใครสนใจซื้อเสื้อแท้ๆให้หนูไหม
บอกเลขสามตัวไว้ที่
อยากได้เสื้อแท้ๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็จะได้ถูกด้วยกัน
ซื้อให้ถูกสิ
ที่ทำมาสามหมื่นตั้งไหม
เพราะจะเราทุกคนแป๊บ
วันหลังเราไม่คุยด้วยแล้ว ชื่ออะไรคะ เมย์นะคะทุกคน มารับสมาชิกใหม่ อาจจะไม่เจอเขาอีกแล้ว
ครั้งเดียวพอเปลี่ยนแล้วเป็นตาม
อ๋อ ที่ที่ทำความรู้จักก่อนแล้วครั้งหน้าไม่มาแล้ว อ๋อโอเคงั้นก็โหวตเยอะๆแล้วกัน
นั่นไงใช้นิ้วได้
ใช้นิ้ว โอ้นี่ ไม่มีใครถ่ายคู่เราชอบถ่ายคู่ไม่ชอบถ่ายคนเดียวอ่ะ ถ่ายคู่
มันอยู่ว่า
เออ ใช่ไหมเข้าใจไหม
เข้าใจ เข้าใจคิดอะไรเลยคิดอะไร
เข้าใจตาม
ไม่รู้เวลา
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ดูยังไม่เป็น
วันนี้ที่เท่าไหร่พี่สิบเอ็ด โอเคในการถูกต้อง
อันนี้ที่เพ่งอยู่คือ
ไม่เคย
ไม่เนี่ยข้องใจอยู่เนี่ย
ไม่ต้องข้องใจที่กี่โมงแล้ว อ่านสิ
ไม่ต้องใส่กับนาฬิกา
อันนี้ยังอีกอ่าน อ่านบอกถามเองกี่โมงถามเองกี่โมงเองกี่โมง
ดูโทรศัพท์แป๊บ
แล้วได้ไง บอกให้ดูนาฬิกา
มันพูดมันงงอะพี่มันไหล
มันพูดสี่
มันหลายเข็มมากเลย
ไม่คืองงว่าที่ใส่ใส่อยู่เนี่ย
อะไรมันคือกำไร
กำไร
นี่เห็นแต่หน้าเลยนะ ไม่ไม่มันเห็นแต่หน้านะโอเค ไม่เครื่องอื่นมันจะเห็นอย่างนี้ไง
เอาเห็นตัวนะ
นี่นี่นี่ดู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 เห็นปะ มีแต่ face
โอเค
face face
ของใคร
เครื่องทามา
เครื่องทามาของเห็นแต่ตัวค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวพูด
โทรศัพท์นี้โทรศัพท์นี้มีสปาด้วย
เอามาดิ
สปา
มาแล้ว
มีขัดผิวและ whitening จริง ดู whitening ขัดผิวด้วย งงไปอีก ตัวนี้มัน advance มากเลยอ่ะ
ชอบเลย
อาบน้ำนมไม่มี
หายใจเราหายใจ
แช่ไม่มี ของใครอ่ะ
ยังเอง
โอ้ของโอ้ เสร็จคู่คู่คู่
จะเต้นทำไม
โยนดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
ได้คลิปไปหนึ่งคลิปแล้ว หนูต้องไปสระผมก่อนก่อนเข้าคณะเดี๋ยวไม่สวย
มานะมาห้าทุ่ม
ผมผมสระยากมากไม่ได้สระ เดี๋ยว เรามาไกลกันขนาดนี้แล้วเหรอ มีทิชชู่เปล่า โอ้ย เคลียร์เคลียร์ เคลียร์มาก
ประเด็นคือตู้ แป๊บนึงเดี๋ยวนี้ก็ร้อน
เนี่ยศิลปินอย่างนี้น้ำตาไหล
ออกไปจะคุยกับคนข้างหลังมั่ง
เอ็มหายร้อนยัง หายร้อนยัง
ทำไมอ่ะ
ร้อนแล้วเนี่ย
ควันแล้ว
ร้อนร้อนโอ้เย็นมากเลย
โอ้ยร้อนแล้วเนี่ย เต็มเต็มไปอีก ใคร บิ๊กสวยบอกเต็มเต็มไปอีก
เอา
เอาแล้วกัน
What
ร้อนเนี่ยพัดร้อน
พัดไฟไปเลย อ๋อ
สวยเลย หมายถึงยืนนะ
อะไรนะ
สวยเลย สวยเลย
เราเป็นใคร
หมายถึงหมายถึงเอาเพิ่งรู้ วันนี้ไปส่ง
เราจะไปแล้วนะ
พูดตั้งแต่สิบห้านาที
ล้างเขาสิ
พี่เพชรไปสระผมต้องรีบไปสระผม
เออต้องรีบไปสระผมนี่ล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกไม่รีบ
ล้าง
รีบไปสระผม
เนี่ยมีแต่คนล้างเขา
ใครแล้ว
เดี๋ยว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 รอให้กลับอยู่
โอ้โหมาไกลว่ะ ชอบว่ะมาไกลอ่ะ
ชอบไปอีกเอาแล้วกันเอาแล้ว
สนิทเลยแล้วเนี่ย แท็กซี่จะไปไหมเนี่ยดูคนดิกลัวไหมเนี่ย
เอ็มดีดไปป่ะมัน
เขารีบรับคนเลยอ่ะ
เรายืนกลางซอย
ไม่มีรถยังไม่มีรถยังได้อยู่
ส้มพันส้มมาเอม
เขาชอบสีชมพูเขาจะมาคันสีชมพู
ไปเถอะ
อยู่เนาะ
เขาไม่เอาเป็นสีส้ม
เขาด่าแล้วแหละเขาเขามาด่าแล้วเขามาด่าแล้วเขามาด่าแล้ว
โทษครับ
บ๊ายบาย
ถามเขาก่อนไหมถามเขาไปหรือเปล่า
ยังไม่ทันไปเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
นะคะไป
บังคับบังคับ ไปเถอะไปเถอะ โอ้ไม่มาว่ะ